กลับมาพบกันครับในวันแห่งความสุขครับกับค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบหวานจ่อยครับตบมือให้เราเลยฮะ โอ้โหทุกคนครับ โอ้เมื่อวานเนี่ยสุดจริงๆครับสุดแบบว่าสะเดาเลยดีกว่าครับผลงานเมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบหวานจ่อยจริงๆครับเต็มระบบเต็มระบบจริงๆเนาะเมื่อวานเนี่ยก็ยินด้วยนะครับกับพี่ทุกท่านครับที่ตามแนวทางที่ผมวางให้มาทุกคนเลยครับทุกตัวเลยครับแปดสนามเมื่อวานเนี่ยที่ให้ไว้เนี่ยหลุดคู่รักคู่ผมคู่เดียวอีกแล้ว ทีมรักผมเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอยากจะด่ามากเลยเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูในไลฟ์สดด้วยกันไปด่าสล็อตหน่อยเนาะ <laughs> เมื่อวานเนี่ยตัวหลักๆนะครับที่ให้ไว้เนี่ยอาร์เซนอลครับ อตาลันตาครับแล้วลิดครับรวมมาเป็นอัลบั้มหนึ่งแยกอีก3ตัวแค่นี้ก็จุกแล้วทุกคนครับมาเต็มทุกตัวเนาะรวมถึงผลงานในครอบครัวเนี่ยที่วางไว้ให้ครับก็เป็นแบบนี้เลยครับนี่ฮะ แล้วก็นี่ฮะ ก็ยินด้วยนะครับกับพี่ทุกท่านครับสมาชิกทุกคนครับที่ตามมาครับเมื่อวานเนี่ยสดชื่นหวานเจี๊ยบเลยครับรวมถึงไลฟ์สดเมื่อวานเนี่ยใน YouTube ที่ให้ไว้เนี่ยดูย้อนหลังได้เลยครับเมื่อวาน3ตัวตรงที่ผมให้ไว้มาครบอีกทำให้เมื่อวานเนี่ยผลงานในรวมต้องบอกว่า perfect มากๆจริงๆครับแบบว่าจุกๆฟินๆอิ่มๆฉ่ำๆเลยครับตามสไตล์เลยครับแล้วก็สำหรับพี่ท่านไหนครับที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ครับอยากได้แบบนี้เนี่ยเปิดใจตามมาครับทางเขาในรูปไฟเหมือนเดิม คำว่าบวกมากบวกน้อยในทุกๆวันเนี่ยพี่เข้าใจไหมครับเนาะถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยผมแนะนำและยินดีครับตอนเราวิวท่านลงหน้าเลยครับปัดขวายรูปไฟมีทางเข้าเหมือนเดิมทุกคนครับ